เปิดวาร์ปแพรวกิ่งฟ้า สาวที่มีข่าวมือที่สามกับศรรามเทพิทักษ์และติ๊กบิ๊กบราเธอร์ค่ะ สืบเนื่องจากข่าวติ๊กบิ๊กบราเธอร์แท็กหาสาวปริศนา พร้อมกับแคปชั่นบอกต้องละอายต่อบาปก่อนหน้าที่หนุ่มศรรามจะประกาศหย่าไม่กี่วันค่ะ ใช่มือที่สามหรือไม่ จนล่าสุดค่ะ ทางสาวปริศนาและติ๊กบิ๊กบราเธอร์ก็ได้ออกมาปฏิเสธข่าวนี้เป็นที่เรียบร้อยว่าไม่ใช่ความจริงค่ะ และวันนี้เราก็จะพามาเปิดวาร์ปสาวปริศนาที่เป็นข่าวมือที่สาม ซึ่งเธอคนนี้ก็ได้มีชื่อว่าแพรวกิ่งฟ้าเป็นเพื่อนสนิทของติ๊กบิ๊กบราเธอร์สวยและหุ่นเป๊ะทุกมุมจริงๆค่ะ